เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เกม GTA V กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับมอดพี่ฉลามแมนของเรานั่นเองนะครับผมมอดนี้ผมเคยเล่นตั้งแต่โอ้โหนานโคตรนานแล้วนะผมและผมก็โอ้คิดถึงอยากมาลองเล่นบ้างและวันนี้ผมก็จะมาใช้ชีวิตแบบเป็นปลาฉลามดูครับผมว่าใต้ท้องทะเลนี่มันมีอะไรให้เล่นเปล่าเพราะผมเล่น GTA V มาผมไม่เคยลองแบบมุดไปใต้น้ำลึกๆดูว่ามีอะไรมีปลาอะไรบ้างมีปลาอะไรอยากลองแบบสำรวจใช้ชีวิตเป็นปลาฉลามดูบ้างใช้ชีวิตเป็นคนเบื่อแหละหรือว่าใช้ชีวิตเป็นฮีโร่ก็เบื่อแล้ววันนี้ลองเป็นฉลามแมนแล้วกันนะครับผมก่อนที่ชมคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะไปชมกันเลยครับผมจบ
A few moments later.
เฮ้ยวิวธรรมชาติมันช่างสวยงามโอ้ปลาลอยเต็มเลยเว้ย โอ้น้ำใส ทะเลก็มีชีวิตทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการังโอ้โห วันนี้มันอะไรวะ ดูครับผมใต้ท้องทะเลมันก็สวยเหมือนกันวะ เล่นเกม GTA มาไม่เคยใช้ชีวิตแบบใต้ท้องทะเลเลย โหดูดิ แต่ใน GTA มันมีปลาฉลามเปล่าวะน่าจะมีอยู่นะ เราต้องหาดูครับผม โอ้โหสวยจริง โอ้โหกินปลาผมกินปลาของ่ำหน่อยนะครับอาหารเช้าวันนี้งำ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 อร่อยจุง <laughs> อร่อยจุงอร่อยจุงเฮ้ยอันนี้มีอุโมงค์ด้วยว่ะเฮ้ยอุโมงค์อะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้โหโคตรสวยยัดเข้ถ่ายรูปดิ อุโมงค์อะไรวะสวยจัง โอ้โห เฮ้ยอันนี้อะไรปลากระเบนอ๋อเราจะปลากระเบน จะกินปลากระเบนนี่ อุมามิอร่อยเฮ้ยเรือใครวะเรือใครอะ วันนี้พี่เป็นมาใช้ชีวิตเป็นปลาฉลามนะเฮ้ย ขอดูดิเรือใครโอ้โหมันทำไมซิ่งจังอ๋อสวัสดีพ่อหนุ่ม เฮ้ยพ่อหนุ่มเขาทำอะไรกันนะ เอ้าเขาทำอะไรกันวะ โอ้เรืออะไรวิ่งช้าจัง น้ำมันหมดแล้วเนี่ย น้ำมันหมดปะเนี่ยพ่อหนุ่มผมช่วยไหมครับ <laughs> เสร็จแล้ววันนี้ ได้กินเลยสวัสดีเป็นสาวน้อยแฟนมึงเจ้าสวยเฮ้ยเดี๋ยวมึงกลัวกูปะเนี่ยกูฉลามนะเฮ้ยกูไม่ใช่เฮ้ย มึงกลัวกูปะเนี่ยกูอยู่ต่อหน้ามึงแล้วเนี่ยฉลามนะเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยจมน้ำตายคนหนึ่ง เฮ้ยกูฉลามเนี่ยพวกมึงกลัวกูปะเนี่ย เฮ้ยกูไม่ใช่ปลาซิวนะเฮ้ยกลัวกูหน่อยเถอะเฮ้ยแค่ปลาฉลามกูจับไปทอดสเต็กดิปะเนี่ย โอ้มึงดูถูกกูแล้วมึงดูถูกกูไปแล้ว นี่กูปลาฉลามนะเฮ้ย ของ่ำหน่อยแล้วกันของ่ำหน่อยแล้วกัน เอา โอ้โหแวนต่อหน้าผู้หญิงซิ่งว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยผู้หญิงซิ่งไอ้ผู้หญิงก็ซิ่งได้ผู้หญิงก็ซิ่งได้ปะครับผู้หญิงก็ซิ่ง <laughs> มึงซิ่งต่อหน้ากูแล้ว เอาไปผมให้เวลาคนหนีครับผม เอาพวกมึงไม่กลัวกูนิดนึงเลยเหรอ เฮ้ยนี่กูฉลามนะเฮ้ย คนทุกวันนี้มันไม่กลัวฉลามมั้ยเหรอวะผมสงสัยจริง อี บางอาจไม่กลัวฉลาม มีเรือไฟอยู่ข้างใต้กลัวจะมาดูใต้ท้องทะเลเฮ้ยเอ้าสวัสดีพักพวกอ้าวไม่ใช่อันมันโลมานี่หว่า เฮ้ย เจอโลมาเฉยครับเอ้ยโลมาเออซื้อทำไมมึงน่ารักจัง น่ารักจังเจ้าโลมาเจ้าโลมา โหโลมาแม่งว่ายโคตรน่ารัก สวัสดีครับเจ้าโลมาสนใจกูหน่อยดิโลมา โลมามึงไม่สนใจกูหน่อยเหรอ ขอกินโลมาหน่อยยำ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  โอ้โหดร้ายเกินไปเปล่า อุ้ยโคตรโหดร้ายเลย กินโลมาได้ลงคอนี่กู คือก็กูหิวนี่นะแถมอะไรได้ นี่มันเรือใครวะ เอาเรือไม่มีคนอ๋อใช่เรือลำเมื่อกี้ปะเนี่ย ฉลามขึ้นเรือได้ปะ <laughs> ขึ้นได้ก็เฮียแล้ว นี่ฉลามนะเฮ้ย ไม่ใช่อาคาแมน โอ้เดี๋ยว ลองมุดลงไปลึกๆดีกว่าผมว่าใต้ท้องทะเลมันจะมืดแค่ไหนวะ มันมีซากสมบัติปะ มีสมบัติของโรเจอร์ปะ โอ้โหโคตรมืดจัดเข้ มีไฟฉายใช้ปะเนี่ย โอ้ มันก็สวยอยู่นะแต่ว่าทำไมมืดจังวะ <laughs> มองไม่ค่อยจะเห็นเลยครับ หมดไปอีกโอ้โห มืดเกิน ไปไกลดิ เป็นหน้าผาวะเฮ้ยมืด เหี้ยกูกลัว โอ้โหเจออะไรปะเนี่ย เจอคาเคนปะเนี่ย โอ้มุดลงไปใต้น้ำสุดดิเอา เฮ้ยอะไรวะเอาอยู่ดีก็ขึ้นมาฝั่งเอ้ย อะไรกันเนี่ย เอาไอ้ฉลามลอยได้เอา เฮ้ยฉลามอะไรวะมันลอยได้ กูทำไมงงจังเอามึงลงน้ำไปดิฉลามเอา เฮ้ยเดี๋ยวมึงทำไมไม่ลงน้ำ เดี๋ยวนี่มันเป็นไปได้ปะเนี่ย เฮ้ยกูจะตายแล้วลงน้ำไปดิ เอ้า เฮ้ยผมตายนะเนี่ย เอาตายโอ้โห
What the fuck?
โอ้มันจะแบบไม่ให้แบบมันน่าจะมีเขตจำกัดนะผมถ้าแบบเราลงไปลึกๆมันก็จะ พุ่งมาอยู่ในแบบอะไรล่ะแบบพื้นดินอะไรประมาณนี้ผมเขาน่าจะไม่ให้เราลงไปนะผมเหมือนเราเวลาเราออกแบบออกไปนอกโลกเราต้องได้ลงมอสก่อนนะครับผม อ๋อถ้าไม่มีเขตจำกัดนะมึงเลย สวยเลยเย็ดขี้เอ้ยเรือใครเฮ้ยอะไรวะ อะไรเนี่ย เฮ้ย อ๋อไอ้เหี้ยกูตกใจ <laughs> นึกว่าอะไร เรือใครครับผมเรือใครครับผม สวัสดีครับเอาไม่มีคนอยู่ โอ้โห แล้วคนไปไหนอ่ะเฮ้ยกูเจอฉลามปะเนี่ย เฮ้ยลงน้ำด่วน โอ้ยเหี้ยโลมา โอ้กูน้อยฉลาม เมื่อกี้นึกว่าผมเจอฉลาม ว่าจะ VS กับฉลามนิดนึง โอ้โหโลมามันเยอะจังวะ ฉลามมันน่าจะอยู่น้ำลึกเปล่าวะลองไปดิ มีฉลามปะเนี่ยไม่มีว่ะ ผมเสกมันสู้กันดีกว่าเอาฉลามนี้แล้วก็ฉลามหัวค้อนแล้วกันว่าใครจะชนะนะผมมาดูกัน โอ้ใต้ท้องทะเลมันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นเลยว่ะมีแค่ปลาโง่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  อิ่มจัง เดี๋ยวเสกฉลามหัวค้อนแป๊บนึงครับผมมึงก็มาดิครับฉลามหัวค้อนมึงก็มาดิเดี๋ยววะ เดี๋ยววะ เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย มันมาแล้วเปิดก่อนได้เปรียบอุ้ยไอ้เหี้ยเปิดก่อนได้ไงเฮ้ยโอ้โห มึงมาดิมึงมาดิใครไม่มึงก็กูไม่มึงก็กูไม่มึงก็กูเพื่อน มาดิ มาดิ เอาไอ้เหี้ยแตกเลยโอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรมันเฮ้ยแต่ว่ามันแตกเร็วเกินไปนะบางที โอ้โหเป็นไงล่ะมึง จะแตกเร็วเกินไปป้าเนี่ยลองมาอีก2ตัวป่ะล่ะ เฮ้ย2ตัวผมจะไหวป่ะ <laughs> มันเยอะเกินไปนะเฮ้ย ไหนวะมันมาแล้วเราต้องเปิดก่อนครับผมจังหวะนี้ฉลามกัดไปที่นี้แล้วก็กัดไปอีกนี้ตบไปหนึ่งที ไปมันอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งมาอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยแล้วก็นี่โอ้ยลุมโอ้โหมันลุมมา มึงลุมกูใช่ไหมลุมกูใช่ไหมลุมกูใช่ไหมกัดกัดแล้วก็ ตบไปหนึ่งทีโอ้โหฉลามนี่มันเก่งเกินนะเฮ้ยโอ้ย โอ้โดนกัด โอ้ยโดนกัดเลือดอาบน้ำกระเซ็นเลือดกระเด็นเข้าตีน เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเอ้ยโอ้โหปล่อยกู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 นะปล่อยกูนะ ตบไปดิ เฮ้ยจิตเคฉลามนี้มันทำไมโหดจังวะ เฮ้ยเอาเรื่องนะครับเอาเรื่องนะครับ โอ้โหฝีมือกูนี่มันไม่ธรรมดาจริงเว้ย เฮ้ยแต่ว่าผมไม่ได้เปิดโหมดอมตะนะดู เออว่า ฝีมือล้วนๆนะเฮ้ยไม่ได้เปิดอมตะนะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โหสนุกดีครับผมเฮ้ยแต่ว่ามีโอ้ใครวะมนุษย์เจ้าพวกมนุษย์ โอ้เจ้าพวกมนุษย์โอ้โหผมจะพึ่งหามันยังไงเนี่ย ต้องพุ่งอย่างแรง ลองพุ่งไปหาเจ้าพวกมนุษย์เดี๋ยวดิ เดี๋ยวเล็งเป้าครับผม ไปเลยเจ้าพวกมนุษย์ เจ้าพวกมนุษย์ เอาลงน้ำดิลงน้ำดิ ลงน้ำดิลงน้ำดิ ลงน้ำดิลงน้ำดิครับโอ้โห เอาเยอะกูติดดาว3ดาวเฉยโอ้โห ตำรวจนี่กูไปฉลามมึงตั้งดาวกูต้อง3ดาว มึงจะเกินไปปะเนี่ย นี่กวนอันตรายแค่นั้นเลยเหรอ วิมีนี่เล่นด้วยฮึบ ผู้จับผมไม่ได้หรอกผมยิงน้ำหาผมไม่เจอหรอก <laughs> หากูไม่เจอหรอกกูอยู่ใต้น้ำเอามาหากูเจอจริงดิ เอาไอ้ยี่ตำรวจหาผมเจอเฉยเฮ้ยกูอยู่ในน้ำนะเนี่ย มาหากูเจอได้ไงกูถามก่อน เฮ้ยก็เกินไปบางที กูกลับน้ำดีกว่า นี่ตามกูมาดีถ้าตามได้นะครับคุณตำรวจ <laughs> งั้นก็แล้วผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยผมไปแล้วนะครับผมฉลามแมนไปก่อนนะครับ